โอ้งานเข้าแล้วครับนี่มาขับเจ้า หนึ่งร้อยสี่สิบ จี วันเดียวเองครับ งานเข้าเลย นู่ นี่ครับงานเข้าเลยครับอะไรนี่ หักนี่ โอ้มาขับวันเดียวเองหักอีก หักได้ไง เออ นะครับลูกหมากปลายกระบอกเลี้ยวครับ หักครับนี่ โอ้มาขับวันเดียวเอง เอาฝั่งนี้ดูฝั่งนี้หน่อยครับ โอ้ ฝั่งนี้ยังอยู่ โอ้ <laughs> มาขับวันเดียวเองครับ งานเข้าเลย ก็อยู่กับเกรดเดอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ จี ครับ รถหล่อในตำนาน ผลิตเคยหล่อเคยแรงรถยอดฮิตยอดนิยม ทุกวันนี้ก็ฮอตหนีฮอตเขาว่าทุกวันนี้ก็ยอดฮิตครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ จี โอ้งานเข้าจริงๆ เออ มาอยู่กับป๋าเบือยครับรถบดสั่นสะเทือนซาไกล้อเรียบนี่ ตรงนี้ปรับเกรดใส่ถนนหินใส่หินคลุกครับนี่ ตรงนี้ก็ กำลัง จะปรับเกรดครับ รถมาเสียก่อนเอา แจ้งทีมงานก่อนครับให้เขามาถอด ก็คลิปนี้ขอจบสั้นๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ